อ่ะแม่ให้ขนมลิซ่าโอ้คิดถึงจังคิดถึงวันพระนะอ่ะแม่ให้ลิซ่าคะ อ่ะลิซ่าแม่ให้ขนมค่ะ ลิซ่าคะลิซ่าคะ ลิซ่าแม่ให้ขนมค่ะโอ้ลูกเอา ไม่เอาขนมหรอเอาไหมคะแม่ให้แล้วเอามาลูบหัวมาลูบหัวก่อนแล้วลูบหัวก่อน มาลูบหัวก่อนลิซ่าหาแม่กันเนี่ยลิซ่าคิดถึงจังไม่ได้เจอกันนานเลยลูกแม่แห้งคิดถึงแม่เปล่าแห้งแห่งเมืองจำลองแห้งคิดถึงแม่เปล่าไอ้จุ้ยไอ้จุ้ยไอ้จุ้ยไหนอยู่ไหนกินขนมไหมลูกโอ้ยหมาม่าเอาขนมมาฝากอาหารเม็ดมาฝากลูกต้องนะจุ้ยจุ้ย ไอ้จุ้ยจุ้ย กินขนมป่ะกินขนมมาไอ้จุ้ยไอ้จุ้ยคิดถึงแม่ป่ะไอ้กินขนมหมดเลยไอ้จุ้ยไอ้จุ้ยไอ้จุ้ยเอาป่ะเอาขนมป่ะไอ้จุ้ยเนี่ยหมาม่าให้หมดเลยเนี่ยหมาม่าให้แห้งหมดเลย ให้แห้งหมดเลยเดี๋ยวให้อีกถุงหนึ่งกินเลยลูก แห้งฟังแม่เดี๋ยวแม่เอาเนี่ยเอาแซลมอนนะเนี่ยเอาแซลมอนฝากให้หนูถุงหนึ่งนะ ให้สโนไวท์ด้วยเนี่ยอันนี้ด้วยนะเนี่ยกรอบๆเนี่ยให้สโนไวท์กับแห้งนะ นะ โอเคป่ะเนี่ยแม่ให้2ถุงเลยเนี่ย แซลมอนกับนี่ให้สโนไวท์ด้วยให้แห้งด้วยนะครับแม่ฝากไว้อะจุ้ยจุ้ยสโนไวท์ อันนี้แม่ให้สโนไวท์นะอ่ะเอาไปเอาไป เนี่ยของแม่ฝากไว้ให้หนูนะเนี่ยอ่ะเนี่ยฝากอันนี้ อ่ะพี่เบิร์ดถือไว้เนี่ยแห้งนี่นะให้หนูกับสโนไวท์นะแล้วให้หลงด้วยแบ่งกันนะ นะดีไหมลูกเอ้ยลูกดีใจจังเลยดีใจจังเลย <laughs> ลูกหมาครับอันนี้ตับเพิ่งแกะเลยครับแม่ให้แห้งครับ แม่ให้แห้งครับ ดูทำหล่อทำหล่อทำหล่ออ่ะลูกอ่ะแม่ให้แม่ให้อะจุ้ยอะจุ้ยอะจุ้ย ขาวหลานสโนไวท์อ๋อลูกนวลกับลูกสีนวลเดี๋ยววันนี้แม่จัดไอ้นี่เลยวัคซีน5โรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยกำจัดเห็บหมัดด้วยวันนี้เอาเนกกาดมาป้อนด้วยนะคะโอเคโอเค ขาววันนี้เนี่ยหนูต้องฉีดไอ้นี่วัคซีน5โรคกับพิษสุนัขบ้านะเตรียมตัวนะเตรียมตัวเนี่ยมาม่าเอากระติกใส่น้ำแข็งมาเนี่ยเมื่อกี้ไปดึงยามาแล้วแพนด้าเดี๋ยวรอเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวป้อนยาไอ้นี่ด้วย เนี่ยเดี๋ยววันนี้ขาวต้องกินยานี่ด้วยเดี๋ยวมาม่าปั้นใส่ตับให้เนี่ยเนกกาดโอเคไหมนะ รู้เปล่าป้องกันอะไรเนี่ยเห็บหมัดป้องกันพยาธิหัวใจโรคเรื้อนใช่ไหมคะใช่ไหมคะ โอเค นี่ลูกของสีนวลกับใครนะกับนวล นี่แม่เป็นคุณหมอจำเป็นนะ <laughs> อยู่ข้างทางรถไฟวัดยานเนี่ยพิษสุนัขบ้ากับ5โรคนะเนี่ยประจำปีนะ ขาวเนี่ย เมื่อกี้แม่ทำวัคซีนให้แล้วนะคราวนี้เน็กการ์ดแม่เอายัดใส่ตับให้แล้ว แม่ให้ขาวกินตับ อ่ะเน็กการ์ดกำจัดเห็บหมัดโอ้ยกินให้หมดนะกินให้หมดโอ้ยหลุดหมดแล้วหลุดหมดแล้วยาหลุดแล้วมั้งลูก กินให้หมดเร็วๆกินให้หมดกินให้หมดอย่าให้เหลือ หมดป่ะแต่แม่ดูดิเช็คดูสิ อ้าวแล้วทำไมยาอยู่เนี่ยกินให้หมดเร็วๆเร็วๆกินเร็วๆกินเร็วๆกินเร็วกินเร็วกินเร็วเก่ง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  อ้าวกินแล้วป่ะขนม อ่ะ แม่หักครึ่งก่อนอ่ะแพนด้าลูกอ่ะ อันนี้แม่หักครึ่งจะได้ไม่หล่นพื้นอ่ะแพนด้าคะอ่ะ แพนด้ากินต่อลูกอ่ะขาวอ่ะ อ่ะลูกหมาเนี่ยอ่ะขาวลูกอ่ะ หลานสโนไว้อ่ะขาวค่ะลูกโอ้ลูกหมา ป้อนอ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ เอาเปล่าเอาเปล่าเนี่ยอ่ะมาตามแม่มา อ่ะ นมสดอ่ะ โอเลี้ยงโอเลี้ยงกับใครเนี่ย ชื่อโอเลี้ยงกับชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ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  อ่ะลูกอ่ะ อ่ะขาวเดี๋ยวแม่ให้อีกลูกขาวหมอมาให้ลูก อ่ะแพนด้า เอาลูก เอามาให้อีกอันนึง ไหนใครจะกินขนมมาหาแม่ลูกอ่ะแจกเดี๋ยวแม่จะเข้าไปข้างในวัดยานแล้วลูกอ่ะนี่อยู่ข้างทางรถไฟวัดยานอ่ะ อ่ะลูกอ่ะขาวอ่ะ อ่ะโอ้แม่รักหนูลูก อ่ะแพนด้าลูกอ่ะ อ่ะใครอีกยังไม่ได้อีกมีใครอีกไหมหมดยัง อ่ะแม่ให้ขนมลูกเดี๋ยวแม่ไปละอ่ะยุ้ยลูก ฝากไว้นะกับพี่ฟิวนะ อ่ะลูกโอ้ คิดถึงแม่คิดถึงแม่ยุ้ยยุ้ยนี่ลูกของใครลูกของนวลกับสีนวล เดี๋ยวแม่เอาอาหารเม็ดให้ลูกเดี๋ยวกินขนมเดี๋ยวกินขนมโอ้อันนี้ขาว วัคซีน5โรคพิษสุนัขบ้าแล้วก็กำจัดเห็บหมัดแล้วนะลูกเดี๋ยวมาม่าไปจด record ไว้นะ แม่ว่าไงลูก ป่ะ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 อันนี้ให้ขาวอันนี้ให้ขาวป่ะป่ะป่ะขาวมานี่มาลูกมา มาหาแม่มาโอ้คิดถึงจังคิดถึงจังขาวลูก เดี๋ยวขาว ขาวกินเลยลูกพี่หลังพี่น้องกับขาวลูกของสีนวลกับนวลนี่มอมแมมเคยอยู่กับตรงนั้นใช่ไหมอ่ะกินแซลมอน มอมแมมคะกินแซลมอนค่ะลูก เดี๋ยวมอมม่าฝากอาหารเม็ดให้มอมแมมกับให้หลังนะลูกนะ เอาอีกก็เปล่า เอาอีกก็เปล่าอันนี้ตับลูก ไหนใครคุณชายกินบนเตียงเหรอ ฮะคุณชายอ่ะคุณชายคะคุณชาย คุณชายลูก คุณชายอ่ะมอมแมมมาลูกอ่ะ มอมแมมคะลูกหมานี่ ท้องไปก่อนกินรองท้องไปก่อนนะ ยุ้ยอันนี้ตับลูกเมื่อกี้แซลมอนอันนี้ตับลูกหมาเนี่ยยุ้ยยุ้ยลูกเอ้ยมันยังไม่จุ๊บจุ๊บกันเลยนะหืมนอนสวยจังเลยลูกหมามอมแมมลูกฮะ อวดที่นอนออกมาเดี๋ยวกินอาหารเม็ดเนี่ยเดี๋ยวอาหารเม็ดเนี่ยผสมข้าวหน่อยนะ นะลูกนะยุ้ยยุ้ยลูกลูก แม่ให้ลูก ลูก แม่ฝากขนมให้ด้วยนะเนี่ย อันเนี้ยแม่ให้ขนมหนู2 อัน ให้3 อัน มอมแมม แม่ให้ลูก3 อัน เนี่ยให้3 อัน นะ อุ้ยอุ้ย ยุ้ย มาแม่เอาขนมให้เอาเปล่าเนี่ยแม่มีขนมให้2 แท่งเอาไหมคะ แม่เอาขนมให้ลูก แม่เอาขนมให้ ลูกหมายุ้ยยุ้ยเอาเลยลูกแม่ให้ลูก แม่วางตรงนี้นะแม่วางตรงนี้นะคะกินเลยลูกบุญรักษาลูกมีน้ำแล้วมีอาหารเม็ดมีขนมให้ หนูมากินนะคะอยู่ตรงนี้นะลูก แม่ให้หนูนะคะตรงนี้นะคะ หนูมากินตรงนี้นะคะ กินตรงนี้ลูก แม่ให้ลูกกินซะกินซะลูกบุญรักษาลูกกินนะเดี๋ยวแม่เอาขนมให้ลูกหนูคาบมาข้างในนี้ก็หกหมดจะลูกมาแม่เติมให้มา กินนะกินให้อิ่มนะลูกเอาให้อิ่มนะลูกน้ำอยู่ข้างนอกนะกินซะลูกกินซะ แม่วางตรงนี้นะคะหนูมากินนะเยอะเลยนะลูกหนูอยู่ในป่าออกมากินนะคะนี่ทางนี้เข้าวัดยานค่ะหนูมากินนะลูกเอาน้ำให้หนูแล้วนะนี่แม่มีแซลมอนมีตับให้ด้วยแล้วมีขนมแท่งกรอบให้หนูอันนึงนะออกมากินนะคะลูกแม่ไปแล้วนะ นี่ใครคะแพนเค้กโอ้สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ยางสวัสดีค่ะโอ้สวัสดีค่ะหนูสวัสดีเป็นนะยุ้ยยุ้ยโอ้ แซลมอนแซลมอน ลูก แพนเค้กแซลมอนลูกกินกิน ตรงนี้มามาเร็ว มาเร็ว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  กินตรงนี้ลูก แม่ให้มีขนมด้วยเห็นปะ กินเลยค่ะยุ้ยยุ้ยลูกหมาเนี่ยดูหัวมีหัวใจด้วยเหมือนสามสีเลย กินลูกกิน <laughs> สบายดีนะคะแพนเค้กตาบอดข้างนึงอยู่ตรงไหนแม่ยังไม่เห็นเลยไหนไหนตรงไหน
นั่น เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นั่น
อ๋อแดงแม่ให้มีขนมด้วยเลย แม่ให้อ๋อตาบอดข้างนึงเหรอลูก
ตา ตาบอด ใช่ครับตาบอดข้างหนึ่ง
แม่ให้แม่ให้มีขนมด้วยกินเลยลูกจ้ะจ้ะ
เพราะว่า
โอ้กินเก่งวันนี้แพนเค้กกินเก่งนี่คะโอ้โห มาเติมให้ลูกมาเติมให้ลูก ไปแพนเค้กกินเลยค่ะไปไป กินเลยค่ะมีโครงบดละเอียดด้วย แพนเค้กมาหามาม่ามาลูกมาเอามาให้แซลมอนแล้วก็ให้ตับ อีก3 อัน ปากไปกินลูก เอ้ยระวังรถด้วยนะคะแพนเค้ก แพนเค้กจะอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านตรงนี้เลยค่ะ ใกล้ๆวัดยานตรงนี้ทางไปวัดยาน ตรงนี้ทางไปวัดยานแพนเค้กจะอยู่หน้าหมู่บ้านแล้วไงลูก เขาเคยตั้งท้องแล้วเขาคลอดลูกแล้วลูกตายหมดน่าสงสารตอนนี้ทำหมันแล้วค่ะแพนเค้กทำหมันแล้ว เค้กอยากกินขนมอีกใช่ไหมแม่จัดให้ ลูกตับอร่อยอร่อยไม่ต้องเสียใจนะลูกหนูไปสบายแล้วลูก จะไปต่อแล้วนะคะ อันนี้แม่ให้หนู คุณรักษานะแม่ไปต่อแล้วนะคะ อันนี้ขนมเดี๋ยวแบ่งให้เพื่อนหนูกินด้วยนะ นะลูกนะ กินซะลูกกินซะ อ่ะ กินซะลูก แม่ไปนะลูก <laughs> แม่ไปต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ไปป้อนยากำจัดเห็บหมัดให้หมาข้างในก่อนคุณรักษานะลูกฝากบอกเพื่อนหนูนะว่าแม่คิดถึงนะตัวนั้นน่ะตัวขนฟูๆตัวผู้อ่ะ นะ แม่ไปนะคะไปแล้วค่ะ ใครคิดถึงแม่ร้องใหญ่เลยเฉาก๊วยไข่มุกไว้คิดถึงแม่เปล่าอุ้ยลูกหมานี่หมาตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นป้ายวัดยานไหมคะ อันนี้ตรงไปวัดยานนะคะเลี้ยวขวาไปวิหารเซียนนะ นี่วันนี้เรามียากำจัดเห็บหมัดปั้นใส่ตับเรียบร้อยนั่งอยู่เป็นชั่วโมงเมื่อกี้อยู่ในรถ <laughs> ตรงอยู่กับแพนเค้ก เดี๋ยววันนี้แม่ต้องป้อนเน็กกาดไข่มุก เฉาก๊วยไว้ต้องกินเน็กกาดแล้วโอ้ดูเลียแม่ไข่มุกนี่หมาตัวเมียค่ะนี่ตัวผู้ตัวนี้ โอ้นี่แฟนชาไทยหายไปแล้วลูกชาไทยไปเกิดใหม่แล้วหายไปแล้ว มาเดี๋ยวแม่ป้อนยากำจัดเห็บหมัดให้หนูก่อนเนี่ยวันนี้กินเน็กกาดใครก่อนมาแก่ก่อนเลย เรียบร้อยไว้เรียบร้อยเฉาก๊วยเรียบร้อยไข่มุกค่ะกินยากำจัดเห็บหมัดค่ะโอเค เอามากินขนมต่อค่ะลูกอันนี้ตับค่ะลูกอันนี้ตับค่ะลูกขนมค่ะเร็วมากินเร็ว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 มากินขนมเร็ว มากินขนมเร็ว มากินขนมเร็วลูกสวัสดีค่ะ น้องออกมาป้อนยาให้ไข่มุกหน่อยเขาคายเน็กกาดออกเขากินแต่ตับแล้วเน็กกาดเม็ดนึงตั้งหลายร้อยเอาไว้หมาแก่ลูกเอายุ้ยไข่มุกค่ะยุ้ยขนมค่ะลูกเอายุ้ย เอายุ้ยอย่าให้ไปไหนนะ เดี๋ยวไปเผลอคายไว้ลูกโอ้ยใครจะกินต่อ เอ้ยลูก ระวังรถลูกเอ้ยลูกอ่ะกล้วยอ่ะเอาอาหารเม็ดไหมคะ ไว้เขาไม่กินกรอบๆ
มาดิ ไป ไว้กิน ไข่มุกไปนู่นทางพวกเขา ไข่มุกมานี่เอา กินไปไข่มุก เอาเฉาก๊วยเอามือนู้นไข่มุกเอาเฉาก๊วยนู้น
อันนี้เติมรอบสองมาไว้มา ไว้มา ไว้มา อ่ะอันนี้ให้ไว้อันนี้ให้ไว้อ่ะเร็วเร็วเร็วไว้มา ไว้มา ไว้มาไว้มากินเร็วเอากล้วยกินแล้ว <laughs> แม่ให้ไว้ไงของไว้ไงลูก ของไว้ไงเนี่ย ของไว้ของไว้ อ่ะไม่เป็นไรให้เขากินไป มากินตรงนี้มากินตรงนี้มันมีมดเดี๋ยวมดขึ้น แม่กลัวมดขึ้นเนี่ยมดเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวหนูมากินกับกล้วยนะ
ไว้เอา
ไว้อ่ะ ไว้แม่เอาขนมให้อ่ะกินลูกกิน อ่ะขนมให้ไว้อ่ะ ให้ไว้อ่ะเอาเลยลูกเอาเลยเต็มที่อ่ะไข่มุกคะ แซลมอนค่ะ เนี่ยไข่มุกอ่ะเนี่ยไข่มุกอ่ะแม่ให้อ่ะกล้วยคะ แม่วางตรงนี้นะคะ ไข่มุกคะเดี๋ยวแม่จะไปต่อแล้วแม่ต้องไปป้อนเนกกาข้างในอีกอุ้ยอุ้ยเนี่ยตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะแม่วางตรงนี้นะคะ โอ้ยดูไว้กินเดี๋ยวหูหมอมาเห็นไว้กินเดี๋ยวหมอมาดีใจลูกฮะ หมอมาดีใจน้องไว้ <laughs> ไปวัดยานนี่ไปวัดยานอยู่นี่ <laughs> กี่โมงแล้ว สโนไวท์อยู่ในรถสโนไวท์อยู่ในรถไหนสโนไวท์อยู่ไหนคะ COPPER อยู่นี่สโนไวท์อยู่นี่ค่ะไหนอยู่ไหนสโนไวท์อยู่นี่ค่ะแม่โอ้ยุยยุยเดี๋ยวรอกันนะคะลูกยุยมาถิ่นเก่าลูกนั้นแต่จุยจุยจุยสโนไวท์หมายิ้มน่ะเนี่ยหมาหน้ายิ้มนี่นะจุย จุยลูกหมาเนี่ย รักษานะแม่ไปแล้วลูกไว้เจอกันใหม่นะไข่มุกกล้วยกล้วยอยู่ไหนแม่รักทุกตัวแหละไหนไว้แม่ไปแล้วลูกบุญรักษานะระวังรถด้วยนะลูก แล้วกินให้หมดนะคะ ดูมีคนคิดถึงแม่ดูสิ ดูสิดูสิดูสิโอ้ เนี่ยตรงนี้ โอ้ยใครเนี่ยสีนวลเมื่อกี้แม่ไปหาลูกมาโอ้แม่ก็คิดถึงโอ้ โอ้สีนวลนวลลูกโอ้แม่รักแม่รักแม่รักลูกแม่รักลูกโอ้นวลลูก โอ้ ว่าไงลูกโอ้ ไว้หน้าขาวลูกโอ้ป่ะเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้ขาวก่อน เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงลูกรอแป๊บนึงลูก แล้วดำอยู่ไหนดำอยู่ไหนดำอยู่ไหนลูก คิดถึงแม่ไหมคิดถึงแม่ไหมเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวให้ข้าวขาวตาบอดก่อนนะแป๊บนึงนะลูกนะเดี๋ยวขาวอยู่ในนี้ค่ะเพื่อนๆเอาอาจารย์เอ คิดถึงแม่เปล่าคิดถึงแม่เปล่าคะโอ้เนี่ยแม่มีอาหารเม็ดแล้วก็มีขนมให้ลูกค่ะกินเลยค่ะ แม่ให้ลูก ขาวกินนะคะขาวกินนะแม่ไปแล้วนะลูกนะนี่ขาวตาบอดค่ะเพื่อนๆกินเลยลูกแม่ไปแล้วลูก ไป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 โอ้ยมอมแมมเอ้ยมอมแมมว่าจีนวลมอมแมมโอ้ดูกิดกาโดไว้เลยยุยยุยโอ้คิดถึงแม่แม่คิดถึงพวกหนูนี่นวลพ่อของขาวกันหลังไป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 ลูกไปกินน้ำแข็งก่อน กินน้ำแข็งก่อนชื่นใจวิ่งมาไกล แม่รักทุกตัวลูกนะ เดี๋ยววันนี้สีนวล แล้วก็หน้าขาวต้องกินเนกกานะลูกอันนี้ของดำมินิดำมินิตัวใหม่ล่าสุดแม่มีแซลมอนมีตับ แล้วก็มีขนมให้ลูกไปกินมีอาหารเม็ดด้วย พร้อมยังคะแม่ให้กินหมดทุกตัวลูกมา กินเลยลูก กินเลยลูกกินเลยลูก มา อ่ะ ลูกอ่ะ ลูกอ่ะ กินเลยลูกกินเลยแม่ให้กินทุกตัวลูกเหมือนกันลูกเหมือนกันลูกกินเลยลูกเยอะแยะเลยกินเลยค่ะ กินให้อิ่มนะแล้วเดี๋ยวแม่เติมให้อีกนะลูกกินซะลูก กินซะกินซะลูกกินซะลูกกินซะ กินซะลูกไว้กินเยอะๆลูกตาลกินเลยลูกมอมแมมหน้าขาวกินลูกสีนวล ดำกินเลยลูก สีนวล วันนี้สีนวลต้องกินเน็กกาดนะ หน้าขาวด้วยเนี่ยสีนวลตัวนี้แม่ของเจ้าหลังเจ้าขาวตรงทางรถไฟเนี่ยหน้าขาวก็ต้องกิน กินเน็กกาด แล้วชามไหนของดำอ่ะ ดำอ่ะ อันนี้ดำกิน สีนวลลูกแม่ให้ สีนวล สีนวลวันนี้สีนวลต้องกินไอ้นี่กินเน็กกาดอ่ะสีนวลอ่ะ เน็กกาดลูกอ่ะกินซะ หน้าขาวด้วยมาหน้าขาวมา อ้าวแล้วตกลงเน็กกาดใครกินไปเมื่อกี้ อ้าวคราวนี้แม่ก็เลยไม่รู้ตกลงสีนวลกินเน็กกาดไปหรือเปล่า อ้าวยังไงเนี่ยงง ฮะ อ่ะ หน้าขาวกินหรือสีนวลกินเลยเมื่อกี้ แซลมอนลูก หน้าขาวเมื่อกี้กินเน็กกาดของสีนวลไปแม่เลยไม่รู้ตกลงหน้าขาวกินเยอะกินน้อยเลยให้สีนวลไปเลย หวังว่าหนูคงกินของสีนวลไปนะเมื่อกี้ อาจารย์ ขนมลูก โอ้จะกินตับกินแซลมอนไอ้พวกเองเนี่ยมันฉลาดจริงๆเลยนะไว้มาหาแม่เร็ว ไว้มาเร็ว ไว้มาลูกมา เนี่ยแม่โยนนะ เอาเลยลูกเอาเลยลูกอันนี้ให้สีนวล อันนี้ให้ดำ อันนี้ให้มอมแมมค่ะ แล้วหน้าขาวหน้าขาวไหมคะหน้าขาวแม่ให้ลูก หน้าขาวแม่ให้แม่โยนมาแล้วลูกนี่ที่วางน้ำของน้องค่ะ กระมังเอามาจากบ้านเนี่ยสะอาดแล้วสองอันไอ้ตรงนี้ไม่ต้องสองอันก็พอเดี๋ยวพี่เขามาเติมน้ำให้พี่รอพอ สะอาดแล้วนะนี่พี่รอพออยู่นู้น น้ำอยู่นี่นะคะสีนวลสะอาดแล้วนะคะวางอยู่ใต้ต้นไม้เลยเพื่อนๆหลบแดดนะลูก สีนวลไปกินข้าวให้หมดไปนะขาว วันนี้แม่ป้อนเนกกาดให้ลูกแล้วนะคะสีนวลแม่ป้อนเนกกาดให้แล้วนะเติมให้แล้วลูกอ่ะกินซะแบ่งกันนวลแบ่งกับสีนวล แบ่งกันกินด้วยกันอร่อยเอาป่ะเอาอีกป่ะเดี๋ยวแม่เอาให้ เอาไหม เอาป่ะ เอาป่ะนะขาวเออนะขาววันนี้แม่ป้อนเนกาให้ลูกแล้วนะคะ เอาป่ะคะเอาจะกินตับอ่ะยุ้ย แม่เติมให้ละมากิน กินซะลูกกินซะ ดำกินซะ กินซะลูกเออดำกินนะสีนวลเดี๋ยวแม่เติมให้ลูก เออกินซะลูกกินซะ เออมาเด็กๆมาเนี่ยหม่าม้ามีขนมให้ด้วยลูกอ่ะ อ่ะ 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 อ่ะนี่มีขนมให้ด้วยมากินขนมกินอาหารเม็ดต่อลูกเดี๋ยวเผื่อดึกๆหิวนะลูกนะ เออสีนวลดำดำมินิอ่ะแม่ให้ แม่เติมอาหารเม็ดใส่ชามตรงนู้นให้แล้วนะคะยืดยืดอ่ะแม่ให้เลยยืดอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอแม่แจกขนมอีกอ่ะดำสีนวลคะ สีนวลอ่ะแม่ขาวหลังอ่ะหน้าขาวอ่ะลูกอ่ะแล้วใครอีก ให้หน้าขาวลูกอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะดำอ่ะ สีนวลอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะ อ่ะ เออ สีนวลตับลูก อุ้ยใครแย่งเนี่ยดำ <laughs> อร่อยเลยเนี่ยแม่ป้อนเนกะทุกตัวเดี๋ยวขนสวยเห็นไหมไม่เป็นขี้เลื้อนเนี่ยไม่มีเห็บหมัดเนี่ยทุกตัวเลยวันนี้สีนวลแม่ป้อนแล้วนะคะหน้าขาววันนี้แม่ป้อนเนกะให้ลูกแล้วนะคะ กินขนมลูกอ่ะ อ่ะหน้าขาวลูกอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะสีนวลคะขนมค่ะโอ้ไม่หมดไม่เอาด้วยลูกอ่ะยุยอ่ะยุยลูกอ่ะยุยแม่ให้ยุยลูกอ่ะยุยลูกเออลูก เอาลูก เออ เออลูกอ่ะหน้าขาวอ่ะเออป้อนเนกะแล้วนะคะ ดำมินี้อ่ะ อ่ะ อ่ะแม่ให้แซลมอนลูกอ่ะแซลมอนเออเออเออ